ไส้คาวจ้า มีใครเคยทำบ้างเนี่ย แล้วก็นะคะไก่หยองค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่กุ้งจ้า โอ้โห นะคะ แล้วก็ใส่ซอสค่ะทุกคน ก็จะมีพวกซอสพริก ซอสมะเขือเทศ อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่เคยกินเลยไส้คาวนะคะ <laughs> อ้าว อ๋อ นี่ อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายเนาะ อ๋อ คลุกสาหร่ายไป มีคลุกเดียวนะ คลุกเดียว สาหร่ายเก้าเก้า โอ้โห อย่างจี๊ดเลย เขายังไม่พอนะคะ ใส่ไข่กุ้งโปะไปเลยจ้า เก้าเก้า ขอโชว์หน่อยนะจ๊ะ